ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ບ່າວເພັງเห็นเต่าอยู่ในบ่อ น่าจะเป็นห้องน้ำเก่าทุกคน ที่บ่าวเพ็งเดินมาก็ได้เห็นเต่าอยู่ข้างล่างเนาะ ประมาณสี่โต สามโตทุกคน พูดผิด บ่าวเพ็งจะลงไปຊ່ອຍເຫຼືອเพิ่นขึ้นมาเนาะ มันอาจจะอยู่โดนแล้ว เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำเก่าเนาะ น้ำมันบก มันอยู่ได้จั่งใดเนาะ มันบ่ตาย ลงไปเลยพี่น้อง
เต่างับด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหม เต่างับไหม
มันกัดไหมพี่
ไม่กัดหรอก จับกระดองมันอะ
เออ เดี๋ยวลองเอาถังมาใส่ก่อน สามตัวนู่น
มีอีกไหม
ไม่รู้ เดี๋ยวผมดูก่อน โอ้โห
มันกินอะไร มันอยู่ได้ยังไงวะ นานมากเลยเนี่ย
เออ
อ๋อ หลง มันอยู่มา มันนานมากเลยนะ แล้วมันกินอะไรวะ มันอยู่ได้ยังไงวะ
โอ้ เต่า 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 เออ
เต่างับด้วย เต่างับด้วย
เออ เต่าจริงด้วยนี่
สามตัวพี่นพ
มันอยู่เลย มันไม่ตายเหรอ
เอาปล่อยสระนะ
โอ้ เดี๋ยวก่อน
เต่าอายุ 1,000 ปีนะ เต่านะ
โอ้ เต่า เต่าครับ ไม่กัดแล้วนี่ มันไม่ตายนะ โอ้ เต่า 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 ทั้งแม่ทั้งลูกทุกคน โอ้ เอ้ย มันคือบ่ตายเนาะ นี่
อ้าว ลูกตายแล้วเนี่ย
ตายเหรอ
แข็งแล้ว
ไม่ตาย เออ มันทำ
ทำไมไม่ลืมตา
โอ้โห เต่า เต่า อันนี้พ่อแม่
แสดงว่าออกลูกเยอะ
นี่ก็ลูก
ลูกที่เหลือตายหมดเนี่ย เหลือตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย ว่าเต่า
มันเป็น
เป็นบ่อ
เป็นบ่อพี่
เอาลงบ่อนี่
เดี๋ยวเราทำให้ดู ได้ไปเลี้ยงมาได้ลอง
เขาจะไปเลี้ยง ทำไปดี
ผอม อย่างผอมเลยอะ
ลงบ่อเลย แล้วก็ขึ้น
ไม่ใช่เต่าอันนั้น
มันก็ เฮ้ย มันลงน้ำ มันลงน้ำได้ แต่มันขึ้นเอง
นี่ลูกมันตายแล้วนี่
ผมก็ว่าตายเลยเนี่ย
ตายเลยพี่
เออ น่าสงสารมันว่ะ
ตายแล้วลูกมัน
ไม่ตาย มันหลับ
ขยับเลยนะ
จะวิ่งแล้ว
มันตายแล้ว
พี่ว่ามัน
นี่ตัวไม่ตาย เรามองเห็นตามันเลยใช่ไหมนี่
วางนะหาดดิ หาด มีหาดอยู่
ตายแล้วลูกมัน
ไปวางนะ
นี่พี่เอเชียจะมองเห็นตามันอยู่
ไม่ต้องวาง ไก่ลงเต็มแล้ว
ไม่เป็นไร
ริมนู้นนะพี่
วางหาดเนี่ย หาดเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ เอาตัวเล็กมา โอ้ย ตัวนี้หนักว่ะ
เออ ไปวางหมดเลย เดี๋ยวมันตาย
เฮ้ย
อะไรอะ
เอ้ย ไม่มีแรงแล้ว
ไม่ใช่ มันจับลื่น
โอ้ย เสียดายมันว่ะ เขามาช่วยมันช้าไปว่ะ
ผมก็วันนั้นก็ลงไปไม่เห็นมีเต่าเลย
<laughs> มันอยู่ใต้ถุงพี่
นอนไว้ครับ มันจะตายแล้วผม
มีผักบุ้งมีอะไรมันกินไหมน่ะ
ไปเลย ไปเลย
เออ นั่นแหละ ให้มันโดนน้ำมั่ง เอาลง
ลูกมันตายแล้วพี่
มันเพิ่งตายนะ มันยังอ่อนอยู่เลยนะ
เห็นไอ้เหี้ยป่ะ
เออ
นั่นน่ะ ลอยอยู่น่ะ
ไหนวะ
น่ะ
เออ เออ ลูกมันพี่
เมื่อเช้าก็ว่าอยู่ทำไม นี่ว่าปลาช่อน
ผมว่าเต่า
ลงมาได้ยังไงวะ
มันคลานไปแล้วมันร่วง
มันร่วงทั้งคู่เลย มันมาทิ้งสองตัว